มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขคุณตาพงนะคะ คุณตาพงเลขผีบอกหรือผีสิงนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้483 583นะคะ เลขออก852นะคะ3ตัวผิดตัวหนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นบอกว่าผีมาบอกต่องวดแล้วนะคะ ที่สำคัญบอกตัวเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ตาสวัสดีค่ะ
เออ
เป็นจั่งใดค่ะตาสำบายดีบ่
สำบายดีอยู่
งวดนี้ตาฝันแล้วบ่ค่ะ
มันล่างหัวเลขเลย
ฝันล่างหัวเลขเอาฝันต่องวด
เออวัน ที่หนึ่งเนี่ยนอน
ค่ะ ให้เพิ่นมา เพิ่นให้ ที่ตาให้นนทิยามาลงมันเป็น483 583 683เนาะมันออก852ก็เท่ากับว่าเลข3ตัวผิดตัวหนึ่งงวดนี้เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นว่าจั่งใดค่ะตาพอสิได้ให้ FC แก้มือใหม่บ่ค่ะบางท่านบางคนเพิ่นก็ลงทุนหลายของสำหรับของเลขของตา
สิแก้มืออยู่
ค่ะ เอาน้อยๆนะค่ะตาบ่เอาหลายคู่เอาน้อยๆแคนๆเข้าเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดบ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะ
แล้ว เอาซุ่มเก่านำเด้อ
ซุมเก่า
ซุ่มเก่าหนึ่งหันละ
483บ่ค่ะตา
583มันนะกับ483มันนะเอาน้ำซุ่มนี่
อ๋ออันนี้เลขตาม5
583อันเรียกตามนี่เด้อ
583
แต่ว่า
483เป็นเลขตาม
แมน อัน483นี่คือว่า เลขอันเพิ่นให้ มันติดสี่ งวดนี้เพิ่นให้มันติดสี่นะ
เพิ่นให้ตัวใดแน่ค่ะตา
ติดสี่ตัวเดียว
ฮะ
ข้างในติดสี่ตัวเดียว
14 14น่ะบ่ค่ะ
จักสิว่าจังได จะเรียกจะสิเอา เพิ่นให้ติดสี่แต่ว่าข่อยเลยให้ตัว ให้หมู่ซื้อนะ ทำ
เพิ่นบอกว่าให้ติด4เพิ่นว่าส่ำนี้บ่ค่ะ
แม่น
เอ้า
งวดนี้ให้ติด
คันรูดก็รูดใส่4แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
เพิ่นคือบ่บอกสองตัวเพิ่นคือบอกตัวเดียว4ตัวเดียว อืม
เพิ่นว่าจั่งซั้น บัดนี้ข่อยเลยว่า หมู่ก็สิ เฮ็ดบ่เป็นแม่นบ่ล่ะ ให้บ่เป็น
ผีมาบอกผีบอกให้ติด4
ติดสี่ งวดนี้
โอ้ยก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วเนาะให้ติด4ก็เท่ากับว่าให้4ตัวเดียว
สี่ตัวเดียวจักสิมันเป็นลางขอยบ่รู้จัก
โอ้ คันนนทิยาว่า คันบ่พลาดเลยก็คือรูดนั่นแหละตั้งแต่04จนฮอด94
มันหลายโพด
มันก็หลายแล้วคันคนบ่มีทุนเนาะ
ข่อยเลยเฮ็ดจังซี่ ข่อยเลยเฮ็ดแล้วดิ
ค่ะ
บ่ให้ตึงสมอง
แต่ว่าคันนนทิยาคิดอีกแบบหนึ่งให้4ตัวเดียวนนทิยาว่ามันมี2ประโยคคือ04กับ44คุณตาสิว่าจังใด
กับ41
กับ41มันเป็น1ตัวเดียวเนาะ4ตัวเดียวเนาะ คันที่ตีมันก็ตีได้04
เออ
44แล้วก็
แล้วก็41
41มีแค่นี้มันบ่ตา
ก็ปานนี้ข่อยเลยเอาจังซี่ที่บัดนี้
เอาจังใด
ข่อยเฮ็ด ของข่อยเด้บัดนี้
ค่ะ
394
394 3มาจากสายตา
เออ มันมาจากในนี่ล่ะ
อันนี้นนทิยาตีเป็น04
อันนั้น
44
แต่อาจจะมัน
41
มันจะเป็นร่างที่เขา
ค่ะ394
ขอเลือก
ตา
เอาตัวนี้ที่ว่านี่
39
394
หางเดียวมันบ่ค่ะตา
แม่นตัวเดียว
394
แบบเด้อ
ถ้าตัดมันก็จะเป็น39 34 94มันบ่ค่ะตา
เอาแต่94 เอาแต่94
เอา
49ตัวนี้
อ๋อให้ตัดแบบนี้
แม่น
ตัวเน้นคือ94 49มันบ่ค่ะ
แม่น ขอว่าซั่นนะ ถือก็ถือบ่ถือก็ บ่ได้เสียหลาย
แม่นค่ะบ่ได้ลงทุนหลาย อ้าวสรุป แนวทางของคุณตาพงษ์ งวดวันที่16สิงหาคม2568คุณตาบอกว่าให้ตามเลขตัวเก้าคือ583483เลข ผีบอกนะคะงวดที่ผ่านมานี่ให้483กับคุณตาจับใส่หลักร้อย583มันก็ไปออก852 3ตัวผิดตัวหนึ่งสำหรับงวดนี้เพิ่นมาบอกให้ติด4ติด4ตัวเดียวนนทิยาว่ามันติด4มันอาจจะเป็นถ้าบ่รูด4อาจจะเป็น04หรือ44หรือ41นะคะ คุณตาเพิ่นบอกว่าอาจจะเป็น41ก็เลยเขียนลงให้นะคะแต่ว่าคุณตาเพิ่นตีเลข3ตัวเพิ่นว่าเป็น394
เพิ่นว่าเขาล็อกเฮางวดทั้งนั้น
อ๋อเขาล็อก
งวดนี้ เพิ่นให้แต่วันที่1เลย
อ๋อให้วันที่1เลยให้4ตัวเดียว
แม่นล่างหัวเลขเลย
เพิ่นบ่บอกว่าตา4ตัวเดียวนี่ให้ซื้อบนหรือซื้อล่าง
บ่บอก
อืม
บ่บอก เขาก็เลยว่าเขาได้แขนแล้วเขาเลยเอาตัวนี้เลย
คือตาก็เลยเน้น9449บ่ค่ะ
แม่นตัวข่อยมัก ข่อยมักมันมาแต่ก่อน
อื
นี่
มเพิ่นบอก4ตัวเดียวเนาะเพิ่น
แม่
ก็บ่บอกตัวอื่นเนาะ
เออ
ก็บ่แน่ดอกตาฝันต้องวดเพิ่นอาจจะให้4ตัวเดียวใกล้ๆเลขออกเพิ่นจะอาจจะเอามาให้อีกตัวหนึ่ง
<laughs>
ตาต้องบอกเพิ่นว่าเอามาให้อีกตัวหนึ่งจั่งสิซื้อเป็น4ตัวเดียวมันลงทุนหลายบ่มีผู้ใดมีทุนวิ่งดอก ใกล้ๆมื้อเพื่อตาฝัน3ตัวหรือ2ตัวเดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตโทรสัมภาษณ์อีกเด้อค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณคุณตาหลายๆที่แบ่งปันแนวทางนะคะวันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของคุณตานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณตาพงนะคะคุณตาพงเพิ่นฝัน เลขผีมาบอกหรือเลขผีสิงนะคะเพิ่นก็ ให้เป็นแนวทางนะคะเพิ่นให้งวดที่ผ่านมานี่ก็บ่เข้านะคะ3ตัวผิดตัวหนึงนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าให้ตั้งแต่ต่องวดเลยผีมาบอกว่าเลขติด4ติด4ฟังดีๆพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขติด4นะคะนนทิยาว่าคันให้4ตัวเดียวมันจะนำหน้าเป็น04หรือ4ตัว4นี่อาจจะเป็น44หรือ41นะคะให้4ตัวเดียวมันอาจจะมี1ตัวคือ41นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะเพิ่นให้เป็นปัญหานะคะให้เป็นปัญหาแต่ว่า4มาแน่ๆ4ตัวเดียวนะคะก็บ่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างนะคะเพิ่นบอกว่าเลขติด4นะคะ ขออย่างเดียวอย่าอยู่หลักร้อยนะคะถ้าอยู่หลักสิบหลักหน่วยนี่น่าจะได้นะคะถ้ารูดเอานะคะแต่ว่าคุณตาพงเพิ่นว่าเพิ่นตี3ตัวคือ394นะคะเพิ่นให้นนทิยาตัดแค่4994นะคะแต่ว่านนทิยาตัดให้ทั้ง39ทั้ง34นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของคุณตาพงเลขผีบอกนะคะ